นะครับ ข้าวหลังจากที่ปล่อยให้ตายนะครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภานะครับ หว่านวันที่ 7 พฤศจิกา ดำวันที่ 20 ธันวา มกราผ่านไป ทีนี้เข้ากุมภาแล้วครับ ถ้าบ่ตาย ถ้ามันแตกกอเบิดมันก็สิดีอยู่นี่ น้ำบาดาลนะครับ เป้าหมายตันหนึ่งสิได้พอจัก 10 โล ทางใต้หัวตายเกือบเบิดนะครับ คอยเบิ่งยามสิออกฮวงเป็นจั่งใด ข้าวอายุ 80 กว่ามื้อนะครับ 80 กว่ามื้อแล้ว อายุเก็บเกี่ยว 130 มื้อ ก็เหลือแค่ 50 มื้อนะครับ ก็คาดว่าอีกจักครึ่งเดือนน่าสิมานนะครับ มันสิได้หยังล่ะ ส่ำนี้สิมานล่ะ คอยเบิ่ง สิเป็นจั่งใดแท้